อ่าซ้ายครับซ้ายก่อนนิ่งๆนับหนึ่งนับสองกับหลังหันแล้วเดินนะเขาแค่ต้องการมาหาผมเนี่ยแหละครับแต่ว่าเราจะไม่ให้ไปเพราะคนถือสายจูงต้องเป็นคนจัดการครับใช่แค่มาหาผมแหละเห็นผมนั่งยองๆก็ดูว่าผมทำอะไรคือวิชาผมแล้วจะได้ซ้อมไหมเนี่ยคิดซะว่าเป็นการชี้นำลูกต้องชี้นำให้เขาอะยอมคนเทคนิคนี้คือชี้นำเฉยๆปุ๊บแล้วก็ขาขาหน้าเขาไม่เกินปลายเท้าน้องชินนะ ตำแหน่งต้องเป๊ะครับไม่ได้แล้วชินได้แล้ว
เอาได้แล้วเหรอ
แล้วนั่งหมอบไอ้ข้างๆเออแล้วก็หมุนชินเวลาสายเป็นเป็นเกลียวๆชินหมุนออกได้ครับเรียกชื่อชมแคปเสียไอ้อย่างเงี้ยอย่าชมเราจะรอเขานั่งหรือหมอบเท่านั้นให้เขาแสดงดูว่าเขายอมแพ้แล้วเขาเคารพชินอ่าถ้าเขาเชื่อถือเขาเคารพเขาจะนั่งหรือหมอบแต่ในจุดที่เขานั่งอ่ะต้องอยู่ในส่วนที่ชินเลือกเท่านั้นใกล้ๆลูกแล้วก็ชินพยายามเว้นช่องไฟสักคืบเดียวครับถูกสวยอันเนี้ยสวยแล้วก็รอเห็นไหมแล้วก็รอเขายอมแพ้ชินยกหน้ามอง eye contact นะอย่างที่บอกคือถ้าเขากลัวเขาจะไม่ยกหน้ามองไปห่างชี้ลงคือคิดนะครับแต่นี่จะเห็นว่าไม่อยู่ที่ก้นแล้วนะอ่านี่หางออกมาจากกลางหลังนะครับรอเขาตกผลึกเองนับห้าเรียกชื่อชมมิมี่เก่งมากไม่ต้องจับหัวไม่ต้องจับหัวแค่นั้นเป็นทรายไปมิมี่คอยขยับ
มีมี่คอย
ขยับกลับชม
มีมี่เก่งมาก
มิมี่คอยด้านหลังมิมี่คอยขยับ
คอย
ขยับไม่บอกบอกมิมี่ไม่กับพี่เดิม
Bad boys, what you gonna do?
เตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Player Academy ชมคอยด้านหน้าทั้งตัวให้มิมี่เห็นว่าเราแข็งแรงเอาเลย
มีมี่คอย
ไปก่อนกับที่เดิมกับที่เดิมชมอ่ารีบทำแล้วก็เดี๋ยวจะล้วงออกจากปากเลยนะครับมันเป็นเม็ดอันนั้นมันเอาไว้กบรอบชม
มีมี่เก่งมาก
อย่าดึงอย่าดึงชม
มีมี่เก่งมาก
ก็หนูไปดึงอ่ะชินมันจะไปนั่งยังไงมันจะนั่งดูกันเลยอ่ามิมี่อุ้ม
มีมี่อุ้ม
เอออุ้มเลยแค่นั้นแหละเห็นป่ะจริงๆฝึกง่ายมากถ้ามีมี่ร่วมมืออ่ะนาทีเดียวเสร็จแล้วใช่ครับแล้วพาน้องไปด้วยนะใช่เป็นการชี้นำคิดซะว่าเป็นการชี้นำถ้าน้องยังไม่เดินตามสวนาน้องต้านเราไปให้จบไปให้จบเบาๆเบาๆมือแอบดูน้องได้ไปอีกอย่าให้น้องรู้สึกว่าน้องเขาตัวแข็งและฝืนชนะอ่าซ้ายอีกนิดนึงครับจัดท่าให้สวยซ้ายย่อนได้อะไรมากินในระหว่างทางลองเลี้ยวได้ไหมไม่ทันน้องอ้าวน้องหายไปแล้วอ่าดูห่างนะครับห่างไม่เกินหลังนะอ่าห่างไม่เกินหลังแสดงว่า balance แต่ถ้าเกินหลังจุกขึ้นหลังเหมือนปอมปกตินั่นคือ confidence นะครับกลัวหางจมูกเข้าก้นนะเราแค่รอคิดนานยอมแพ้ดีไหมวะไหนนะ <laughs> ปล่อยมันคิดปล่อยมันคิดให้น้องให้น้องนะครับให้มิมี่เขาคิดแล้วเชื่อว่าเขาต้องยอมแพ้ต้องรอนั่งหรือหมอบนะแล้วก็สมมติเขายอมแพ้จนชินทุกวันทุกวันนะครับมันจะใช้เวลาในการที่เขาอ่ะจะใช้เวลายืนอ่ะจะน้อยลงเรื่อยๆมันจะเสียเวลาตรงนี้แหละตรงแรกๆที่เขายังไม่ชัวร์ครับแต่ถ้าทำทุกวันเนี่ยเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าต้องยอมแพ้จะได้จบเร็วๆอ่ะชมเก่งมากมิมี่คอยด้านข้างมิมี่คอยขยับด้านข้างก้าวหนึ่งสั้นๆกับที่เดิมใกล้ๆชม
มิมี่เก่งมาก
มิมี่คอยด้านหลังมิมี่คอยคอยก่อนคอยขยับ ไม่ลุกถ้าลุกลุกต้องบอกไม่ไม่ปุ๊บกลับมาที่เดิมครับ อ่า แล้วจัดท่ารอดูให้โอกาสเขาสามสิบวิเขานั่งไหมถ้าไม่นั่งให้สั่งนั่ง ถ้าเขานั่งเขาก็ยอมแพ้อีก ดึงมาใกล้ๆใกล้ๆยอมแพ้ไกลๆไม่เอา อ่า ถ้าเขายอมแพ้ไกลๆเราก็ไม่เอา เห็นหางนะครับหางสวยนะหางผมชอบไม่อยู่ที่หลังอยู่ที่ก้น คงคิดหลายมิติอ่ะไอตัวนั้นก็อยู่กับมาม่าก็น่าสนใจอะไรเงี้ยก็โดน distract ไปเรื่อยนะแต่ถ้า distract ไปเรื่อยแล้วหางอย่างเงี้ยผม happy มากเลยนะหางสวยมาก
ข้างหลังคือหมายถึงเขาเชื่อ
ไม่กุ้ยขึ้นอย่างนี้ใช่ มันเป็นโหมด balance
เก่งมาก
ไม่มีคอยด้านหลังลูก
มิมีมี่คอย
คอยขยับ กลับ ชม
มิมี่เก่งมาก
มีมี่คอยด้านหน้าครับ มีมี่คอย
มิมี่คอย
สั่งก่อน ยืนด้านหน้า ทั้งตัวทั้งตัวกลับที่เดิม กลับที่เดิมก่อนชม ไม่ ถ้าลุกบอกไม่ทีนึง อ่า แล้วรอจัดท่า มีมี่คอยด้านหน้า ด้านหน้า มีมี่คอย ขยับ กลับ กลับก่อน แล้วค่อยชม ไม่
ไม่
อ่า ถ้าไม่สวยเราจะไม่ให้ผ่านนะ ขยับ กลับ ช้าๆ มั่นคง ชม
มิมี่เก่งมาก
เขาก็เข้าใจผิด พอเข้าใจผิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มยืน ใช่ นี่แหละคือความเข้าใจผิด เห็นขากระตุกปะจะนั่งอ่ะ จะนั่งแต่แบบอยู่ๆแม่งโดนเสียงหมาเห่า อีกที อย่าอย่ากระตุกซ้ายอย่ากระตุกซ้ายทำมือพอ มีมีใจ <laughs> ไปไหนละไปสนใจอะไรใจไปนู่นไปนี่ออกมาคุณพ่อมาด้วยเหรอ อ่ะลองสั่งอีกทีมีมี่นั่งทำมือทำมือ แต่ว่าเห็นคุณพ่อแล้ว distract แล้ว มีมี่นั่ง นี่เวลาทำมือ นี่มีนั่ง เก่งมากครับ เห็นไหมช้าๆ แล้วก็ค้างไว้ อ่ะทำเองทำเองลองดูจริงเปล่าวะ
บารมีไม่ถึง
ชม ชม
เก่งมาก
เออ ต้องชมด้วยนะ เอออ่ะมิมี่อุ้มอ่ะ
มิมี่อุ้ม
เพราะว่าตอนนี้สติไปไหนก็ไม่รู้ เวลาเวลาทำสัญญาณมือครับ ให้ค้าง อ่า ให้ค้าง ให้ค้างไว้